สวัสดีครับ ผมนโรจน์นะครับ วันนี้ก็ อยู่กับคันเบ็ดนะครับของค่ายเรียวโกะนะครับ เป็นคัน light jig นะครับตัวนี้เราจะมีสอง weight นะครับมี weight ศูนย์จุดแปดขีดหนึ่งจุดแปด นะฟังดีๆนะ แล้วก็หนึ่งขีดสอง นะครับ เฉพาะ bait casting เท่านั้นนะฮะตัวนี้ release ฟูจิไกด์ฟูจิชื่อรุ่นก็คือเรียวโกะ เนวี่ ความยาว หก ฟุตนะฮะหนึ่ง ท่อนเดียวนะครับ แล้วก็มีไกด์ทั้งหมดเนี่ยวางไกด์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว นะนี่ครับด้าม ยาวๆแบบนี้ที่กันมันๆไปเลย release สวยๆแบบนี้ สไตล์ของเขานะฮะเนวี่ก็จะเป็นสีน้ำเงินน้ำทะเลแบบนี้นะฮะ ง่ายๆเลยนะ ปกติเนี่ยราคาอยู่คัน สองพัน สองพัน กว่าบาท นาโรดจัดให้นะทั้งสอง weight นะ ทั้ง ศูนย์จุดแปดขีดหนึ่งจุดแปด แล้วก็หนึ่งขีดสองนะครับเฉพาะ bait ฟังให้ดีนะครับ เหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาท รีบๆกันหน่อยนะครับ เรียวโกะเนวี่โคตรเหนียวโคตรเหนียว น้ำหนักโคตรเบา ไปแล้วครับ